ความในใจที่ซ่อนอยู่วันที่ 28 มีนาคม 2568 ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2568 ใบที่ 1 ความรู้สึกที่แสดงออกมาภายนอก สิ่งที่คนอื่นรับรู้ ไพ่ The Sun ไพ่ The Sun บ่งบอกว่าภายนอกวันนี้คุณจะแสดงออกถึงความสดใสร่าเริงมีพลัง และมองโลกในแง่ดีคุณอาจจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรมต่างๆ และพร้อมที่จะแบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้างคนอื่นจะมองเห็นคุณเป็นคนที่อบอุ่นเป็นมิตร และน่าเข้าใกล้คุณอาจจะรู้สึกมั่นใจ และพร้อมที่จะเป็นผู้นำในบางสถานการณ์ ใบที่ 2 ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจ สิ่งที่คุณเก็บไว้ ไพ่ The Moon ในส่วนลึกของจิตใจไพ่ The Moon เผยให้เห็นถึงความรู้สึกที่ซับซ้อน และอาจจะยังไม่ชัดเจนคุณอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นคงความกังวล หรือความไม่แน่ใจบางอย่างซ่อนอยู่ภายในแม้ภายนอกจะดูสดใส แต่ภายในอาจจะมีความคิดที่ฟุ้งซ่านความรู้สึกที่อ่อนไหวเป็นพิเศษ หรืออาจจะมีความลับบางอย่างที่คุณยังเก็บไว้คนเดียวคุณอาจจะกำลังครุ่นคิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือมีความทรงจำในอดีตที่หวนกลับมา ใบที่ 3 แนวโน้มของความรู้สึกในวันนี้ สิ่งที่คุณอาจจะแสดงออกมาในที่สุด ไพ่ The Lovers ไพ่ The Lovers บ่งชี้ว่าแนวโน้มของความรู้สึกของคุณในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจความสัมพันธ์ หรือการเลือกทางใดทางหนึ่งคุณ อาจจะกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างสองสิ่ง หรืออาจจะมีความรู้สึกขัดแย้งภายในเกี่ยวกับความสัมพันธ์บางอย่างในที่สุดแล้ว คุณอาจจะแสดงออกถึงความต้องการความสมดุลและความปรองดอง หรือความต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นการตัดสินใจของคุณอาจจะขึ้นอยู่กับความรู้สึกที่แท้จริงของคุณแม้ว่าภายในจะมีความไม่แน่นอนอยู่บ้าง ภาพรวม โดยรวมแล้ววันนี้สำหรับคุณที่เกิดวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2568 อาจจะเป็นวันที่ภายนอกดูสดใส และเต็มไปด้วยพลังแต่ภายในจิตใจ อาจจะมีความรู้สึกที่ซับซ้อน และยังไม่ชัดเจนซ่อนอยู่คุณอาจจะมีความกังวล หรือความไม่มั่นใจบางอย่างที่คุณเก็บไว้คนเดียวอย่างไรก็ตามแนวโน้มของวันนี้บ่งชี้ว่าคุณจะพยายามที่จะสร้างความสมดุลและให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ หรือการตัดสินใจที่มาจากความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ คำแนะนำเพิ่มเติม สำรวจความรู้สึกภายใน ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อทำความเข้าใจความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในจิตใจ อาจจะลองเขียนบันทึกหรือทำสมาธิเพื่อสำรวจความคิดและความรู้สึกเหล่านั้น สื่อสารอย่างเปิดเผย หากมีความกังวลหรือความไม่แน่ใจลองหาคนที่คุณไว้ใจเพื่อพูดคุย และระบายความรู้สึกออกมาการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาอาจช่วยให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น เชื่อมั่นในการตัดสินใจ เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณและความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ ปล่อยวางอดีต หากมีความทรงจำในอดีตที่รบกวนจิตใจลองพยายามปล่อยวาง และมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบัน สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ที่ 28 มีนาคม 2568 ใบที่ 1 ความรู้สึกที่แสดงออกมาภายนอก สิ่งที่คนอื่นรับรู้ ไพ่ The Tower ไพ่ The Tower บ่งบอกว่าภายนอกวันนี้คุณอาจจะแสดงออกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน หรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณอาจจะรู้สึกตกใจวุ่นวาย หรือเผชิญหน้ากับความท้าทายบางอย่างคนอื่น อาจจะมองเห็นคุณกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรืออาจจะเห็นความไม่แน่นอน และความวุ่นวายในชีวิตของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าโครงสร้างบางอย่างในชีวิตของคุณกำลังสั่นคลอนหรือไม่มั่นคง ใบที่ 2 ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจ สิ่งที่คุณเก็บไว้ ไพ่ The Hermit ในส่วนลึกของจิตใจไพ่ The Hermit เผยให้เห็นถึงความรู้สึกของการต้องการความสันโดษการใคร่ครวญและการมองลึกลงไปในตัวเองแม้ภายนอกอาจจะดูวุ่นวาย แต่ภายในคุณอาจจะกำลังมองหาความสงบต้องการเวลาส่วนตัวเพื่อทบทวนสิ่งต่างๆ หรืออาจจะกำลังค้นหาคำตอบบางอย่างในใจคุณ อาจจะรู้สึกต้องการที่จะถอยห่างจากความวุ่นวายภายนอกเพื่อที่จะได้ยินเสียงภายในของตัวเองอย่างชัดเจน ใบที่ 3 แนวโน้มของความรู้สึกในวันนี้ สิ่งที่คุณอาจจะแสดงออกมาในที่สุด ไพ่ Justice ไพ่ Justice บ่งชี้ว่าแนวโน้มของความรู้สึกของคุณในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับความยุติธรรมความสมดุล และการตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและข้อเท็จจริงแม้ว่าภายนอกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่วุ่นวาย และภายในอาจจะต้องการความสงบแต่ในที่สุดแล้ว คุณจะพยายามที่จะมองทุกอย่างอย่างเป็นกลาง และตัดสินใจอย่างมีเหตุผลคุณอาจจะแสดงออกถึงความต้องการความถูกต้องความซื่อตรง และความยุติธรรมในสถานการณ์ต่างๆ ภาพรวม โดยรวมแล้ววันนี้สำหรับคุณที่เกิดวันจันทร์ที่ 28 มีนาคม 2568 อาจจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันภายนอก ซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกวุ่นวาย และไม่มั่นคงอย่างไรก็ตามภายในจิตใจของคุณอาจจะกำลังมองหาความสงบ และต้องการเวลาในการทบทวนสิ่งต่างๆ ในที่สุดแล้ว คุณจะพยายามที่จะใช้เหตุผลและความยุติธรรมในการตัดสินใจและจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คำแนะนำเพิ่มเติม ยอมรับการเปลี่ยนแปลง พยายามที่จะยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และมองหาโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ให้เวลากับตัวเอง หาเวลาส่วนตัวเพื่อพักผ่อนจิตใจ และทบทวนความคิดความรู้สึกการทำสมาธิหรือการอยู่กับธรรมชาติ อาจช่วยให้คุณรู้สึกสงบขึ้น ใช้เหตุผลในการตัดสินใจ พยายามที่จะมองสถานการณ์ต่างๆ อย่างเป็นกลาง และใช้เหตุผลในการตัดสินใจมากกว่าการใช้อารมณ์ เชื่อมั่นในความยุติธรรม แม้ว่าสถานการณ์อาจจะดูไม่ยุติธรรมในตอนแรก แต่ในที่สุดแล้วความจริงและความถูกต้องจะปรากฏ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารที่ 28 มีนาคม 2568 ใบที่ 1 ความรู้สึกที่แสดงออกมาภายนอก สิ่งที่คนอื่นรับรู้ ไพ่ Knight of Wands ไพ่ Knight of Wands บ่งบอกว่าภายนอกวันนี้คุณจะแสดงออกถึงความกระตือรือร้นมีพลัง และมีความมุ่งมั่นคุณอาจจะรู้สึกอยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือมีความปรารถนาที่จะผจญภัย และทำสิ่งที่ท้าทายคนอื่นจะมองเห็นคุณเป็นคนที่เต็มไปด้วยไฟมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และพร้อมที่จะลงมือทำคุณอาจจะแสดงออกถึงความใจร้อน หรือความเร่งรีบที่จะทำให้เป้าหมายสำเร็จ ใบที่ 2 ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจ สิ่งที่คุณเก็บไว้ไพ่ Four of Swords ในส่วนลึกของจิตใจไพ่ Four of Swords เผยให้เห็นถึงความรู้สึกของการต้องการพักผ่อน การฟื้นฟูพลัง หรือการถอยออกมาจากความวุ่นวาย แม้ภายนอกจะดูมีพลัง แต่ภายในคุณอาจจะกำลังรู้สึกเหนื่อยล้าต้องการเวลาเพื่อพักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจ หรืออาจจะกำลังคิดทบทวนถึงสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกต้องการความสงบ และไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวที่ซับซ้อน ใบที่ 3 แนวโน้มของความรู้สึกในวันนี้ สิ่งที่คุณอาจจะแสดงออกมาในที่สุดไพ่ Eight of Cups ไพ่ Eight of Cups บ่งชี้ว่าแนวโน้มของความรู้สึกของคุณในวันนี้ จะนำไปสู่การตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากสถานการณ์บางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ หรือไม่เติมเต็มความต้องการของคุณอีกต่อไปคุณ อาจจะรู้สึกผิดหวังหรือหมดหวังกับบางสิ่งบางอย่าง และตัดสินใจที่จะละทิ้งมันเพื่อไปแสวงหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่าคุณอาจจะแสดงออกถึงความเศร้าความเสียใจหรือความรู้สึกของการจากลา แต่เป็นการจากลาเพื่อก้าวไปข้างหน้า ภาพรวม โดยรวมแล้ววันนี้สำหรับคุณที่เกิดวันอังคารที่ 28 มีนาคม 2568 อาจจะเป็นวันที่ภายนอกดูเต็มไปด้วยพลังและความกระตือรือร้น แต่ภายในคุณอาจจะกำลังรู้สึกเหนื่อยล้า และต้องการพักผ่อนในที่สุดแล้ว คุณอาจจะตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากสถานการณ์บางอย่างที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจอีกต่อไป เพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีกว่า คำแนะนำเพิ่มเติม สมดุลพลังงาน พยายามรักษาสมดุลระหว่างการลงมือทำและการพักผ่อน อย่าปล่อยให้ความกระตือรือร้นภายนอกบดบังความต้องการพักผ่อนภายใน ให้ความสำคัญกับความรู้สึก รับฟังเสียงภายในของตัวเอง และให้ความสำคัญกับความรู้สึกที่แท้จริง หากมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกดีอย่าฝืนทน กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง หากคุณรู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องก้าวไปข้างหน้าอย่ากลัวที่จะละทิ้งสิ่งที่คุ้นเคย เพื่อแสวงหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ดูแลจิตใจ หาเวลาทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณผ่อนคลาย และฟื้นฟูจิตใจเช่นการอ่านหนังสือฟังเพลง หรือทำสมาธิ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธที่ 28 มีนาคม 2568 ใบที่ 1 ความรู้สึกที่แสดงออกมาภายนอก สิ่งที่คนอื่นรับรู้ ไพ่ Three of Pentacles ไพ่ Three of Pentacles บ่งบอกว่าภายนอกวันนี้คุณจะแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในการทำงานการร่วมมือกับผู้อื่น และความใส่ใจในรายละเอียดคุณอาจจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะทำงานให้สำเร็จลุล่วง และให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีมคนอื่นจะมองเห็นคุณเป็นคนที่มีความสามารถมีความรับผิดชอบ และพร้อมที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองคุณอาจจะแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในผลงานของตัวเอง ใบที่ 2 ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจ สิ่งที่คุณเก็บไว้ไพ่ Queen of Cups ในส่วนลึกของจิตใจไพ่ Queen of Cups เผยให้เห็นถึงความรู้สึกที่อ่อนโยนเห็นอกเห็นใจ และมีความเข้าใจในอารมณ์ของผู้อื่นแม้ภายนอกจะดูมุ่งมั่นในการทำงาน แต่ภายในคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนมีความห่วงใยและพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนผู้อื่น คุณอาจจะกำลังรู้สึกถึงความเชื่อมโยงทางอารมณ์กับคนรอบข้างอย่างลึกซึ้ง หรืออาจจะมีความปรารถนาที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและเข้าใจกัน ใบที่ 3 แนวโน้มของความรู้สึกในวันนี้ สิ่งที่คุณอาจจะแสดงออกมาในที่สุด ไพ่ Ten of Pentacles ไพ่ Ten of Pentacles บ่งชี้ว่าแนวโน้มของความรู้สึกของคุณในวันนี้จะนำไปสู่ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย และมีความสุขกับความสำเร็จที่ยั่งยืนคุณอาจจะรู้สึกถึงความผูกพันกับครอบครัวหรือกลุ่มคนที่คุณรัก และให้ความสำคัญกับความมั่นคงในระยะยาว คุณอาจจะแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อความใจกว้าง และความต้องการที่จะแบ่งปันความสุขและความสำเร็จกับคนที่คุณแคร์ ภาพรวม โดยรวมแล้ววันนี้สำหรับคุณที่เกิดวันพุธที่ 28 มีนาคม 2568 อาจจะเป็นวันที่คุณจะแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในการทำงาน และความสามารถในการร่วมมือกับผู้อื่นภายในจิตใจของคุณเต็มไปด้วยความอ่อนโยน และความเห็นอกเห็นใจ และในที่สุดแล้วคุณจะรู้สึกถึงความมั่นคง และความสุขกับความสำเร็จที่ยั่งยืนพร้อมที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆกับคนที่คุณรัก คำแนะนำเพิ่มเติม สร้างสมดุลให้ความสำคัญกับการทำงาน และการดูแลความรู้สึกของตัวเอง และผู้อื่นสร้างสมดุลระหว่างความมุ่งมั่นในการทำงานและความอ่อนโยนทางอารมณ์ เสริมสร้างความสัมพันธ์ ใช้ความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจของคุณในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างการสื่อสารด้วยความรักและความเข้าใจจะช่วยเสริมสร้างความผูกพัน มองไปข้างหน้า ชื่นชมกับความสำเร็จที่คุณได้รับและมองไปถึงเป้าหมายในระยะยาววางแผนเพื่อสร้างความมั่นคงและความสุขที่ยั่งยืน แบ่งปันความสุข อย่าเก็บความสำเร็จและความสุขไว้คนเดียวแบ่งปันสิ่งดีๆกับครอบครัวและคนที่คุณรักการให้จะนำมาซึ่งความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่า สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีที่ 28 มีนาคม 2568 ใบที่ 1 ความรู้สึกที่แสดงออกมาภายนอกสิ่งที่คนอื่นรับรู้ไพ่ The Hierophant ไพ่ The Hierophant บ่งบอกว่าภายนอกวันนี้คุณจะแสดงออกถึงความต้องการที่จะทำตามกฎเกณฑ์ประเพณีหรือแนวทางที่ได้รับการยอมรับคุณอาจจะให้ความสำคัญกับความรู้คำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์หรือหลักการที่ถูกต้องคนอื่นจะมองเห็นคุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือมีความรู้และอาจจะแสวงหาคำแนะนำหรือความช่วยเหลือจากคุณคุณอาจจะแสดงออกถึงความต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มหรือปฏิบัติตามธรรมเนียมบางอย่าง ใบที่ 2 ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจสิ่งที่คุณเก็บไว้ไพ่ Six of Pentacles ในส่วนลึกของจิตใจไพ่ Six of Pentacles เผยให้เห็นถึงความรู้สึกของการเอื้อเฟื้อเผื่อการให้และการรับการแบ่งปันทรัพยากรหรือการช่วยเหลือผู้อื่นแม้ภายนอกอาจจะดูเหมือนคุณกำลังทำตามกฎเกณฑ์แต่ภายในคุณอาจจะมีความปรารถนาที่จะช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่าหรือต้องการที่จะสร้างความสมดุลในการให้และรับในความสัมพันธ์ต่างๆคุณอาจจะรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่จะต้องดูแลผู้อื่นหรือมีความสุขกับการได้แบ่งปันสิ่งที่คุณมี ใบที่ 3 แนวโน้มของความรู้สึกในวันนี้สิ่งที่คุณอาจจะแสดงออกมาในที่สุดไพ่ Page of Swords ไพ่ Page of Swords บ่งชี้ว่าแนวโน้มของความรู้สึกของคุณในวันนี้จะนำไปสู่การแสดงออกถึงความอยากรู้อยากเห็นความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและความพร้อมที่จะสื่อสารความคิดเห็นของคุณคุณอาจจะรู้สึกตื่นเต้นกับข้อมูลใหม่ๆหรือมีความต้องการที่จะแสดงความฉลาดและความคิดสร้างสรรค์ของคุณคุณอาจจะแสดงออกถึงความตรงไปตรงมาและอาจจะมีการโต้เถียงหรือแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างออกไป ภาพรวม โดยรวมแล้ววันนี้สำหรับคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีที่ 28 มีนาคม 2568 อาจจะเป็นวันที่คุณจะแสดงออกถึงความต้องการที่จะทำตามกรอบและหลักการที่ถูกต้องในขณะเดียวกันภายในจิตใจของคุณก็มีความปรารถนาที่จะช่วยเหลือและแบ่งปันกับผู้อื่นและในที่สุดแล้วคุณจะแสดงออกถึงความอยากรู้อยากเห็นและความพร้อมที่จะสื่อสารความคิดของคุณอย่างตรงไปตรงมา คำแนะนำเพิ่มเติม ใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของคุณกับผู้อื่นแต่ก็เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยเช่นกัน สร้างสมดุลในการให้และรับตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณทั้งให้และรับในความสัมพันธ์ต่างๆอย่างสมดุลอย่าลังเลที่จะช่วยเหลือผู้อื่นแต่ก็อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อคุณต้องการ พัฒนาทักษะการสื่อสารใช้ความกระตือรือร้นในการเรียนรู้และสื่อสารอย่างสร้างสรรค์พยายามแสดงความคิดเห็นของคุณอย่างชัดเจนและมีเหตุผล เปิดรับมุมมองใหม่ๆแม้ว่าคุณจะยึดมั่นในหลักการบางอย่างแต่ก็ควรเปิดใจรับฟังแนวคิดใหม่ๆที่อาจจะเข้ามา สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 ใบที่ 1 ความรู้สึกที่แสดงออกมาภายนอก สิ่งที่คนอื่นรับรู้ ไพ่ Six of Cups ไพ่ Six of Cups บ่งบอกว่าภายนอกวันนี้คุณจะแสดงออกถึงความรู้สึกถึงความสุขความทรงจำที่ดีในอดีตความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อ และความปรารถนาที่จะแบ่งปันกับผู้อื่นคุณอาจจะรู้สึกถึงความผูกพันกับเพื่อนเก่าคนรู้จัก หรือมีความคิดถึงวัยเด็กคนอื่นจะมองเห็นคุณเป็นคนที่ใจดีมีน้ำใจ และอาจจะได้รับการช่วยเหลือหรือการสนับสนุนจากคุณ หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ใบที่ 2 ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจ สิ่งที่คุณเก็บไว้ ไพ่ The Devil ในส่วนลึกของจิตใจไพ่ The Devil เผยให้เห็นถึงความรู้สึกที่ถูกผูกมัดยึดติด หรืออาจจะมีแรงดึงดูดบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ายากที่จะควบคุมแม้ภายนอกจะดูอบอุ่น และเอื้อเฟื้อ แต่ภายในคุณอาจจะกำลังต่อสู้กับความปรารถนาที่มากเกินไปความคิดหมกมุ่น หรือความรู้สึกผิดบางอย่างที่คุณเก็บไว้คนเดียวคุณ อาจจะรู้สึกเหมือนถูกพันธนาการด้วยบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะมีความลับที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ใบที่ 3 แนวโน้มของความรู้สึกในวันนี้ สิ่งที่คุณอาจจะแสดงออกมาในที่สุด ไพ่ Queen of Wands ไพ่ Queen of Wands บ่งชี้ว่าแนวโน้มของความรู้สึกของคุณในวันนี้ จะนำไปสู่การแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองความกระตือรือร้นความเป็นผู้นำ และความมีเสน่ห์คุณอาจจะรู้สึกมีพลัง และพร้อมที่จะลงมือทำตามเป้าหมายของคุณ คุณจะแสดงออกถึงความเด็ดเดี่ยวความกล้าหาญและความสามารถในการจัดการสิ่งต่างๆ ได้อย่างดีคุณ อาจจะกลายเป็นจุดสนใจหรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง ภาพรวม โดยรวมแล้ววันนี้สำหรับคุณที่เกิดวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 อาจจะเป็นวันที่ภายนอกดูอบอุ่น และเต็มไปด้วยความทรงจำที่ดี แต่ภายในจิตใจอาจจะมีความรู้สึกที่ซับซ้อนเกี่ยวกับการยึดติด หรือความปรารถนาบางอย่างที่ยากจะควบคุมอย่างไรก็ตามแนวโน้มของวันนี้บ่งชี้ว่าในที่สุดแล้ว คุณจะแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองและความเป็นผู้นำ คำแนะนำเพิ่มเติม ตระหนักถึงพันธนาการ ลองสำรวจดูว่ามีสิ่งใดที่คุณรู้สึกว่ากำลังผูกมัด หรือควบคุมคุณอยู่ หรือไม่การตระหนักถึงปัญหาเป็นก้าวแรกในการแก้ไข ปล่อยวางอดีต หากมีความทรงจำที่ไม่ดีในอดีตที่ยังคงรบกวนจิตใจพยายามที่จะปล่อยวาง และมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบัน ใช้พลังอย่างสร้างสรรค์ เปลี่ยนแรงปรารถนาหรือความยึดติดให้กลายเป็นแรงผลักดันในการทำสิ่งดีๆ หรือบรรลุเป้าหมายของคุณ แสดงความมั่นใจ เชื่อมั่นในความสามารถของคุณ และแสดงออกถึงความเป็นผู้นำอย่างเต็มที่ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร ความในใจที่ซ่อนอยู่สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ที่ 28 มีนาคม 2568 ใบที่ 1 ความรู้สึกที่แสดงออกมาภายนอก สิ่งที่คนอื่นรับรู้ ไพ่ The Wheel of Fortune ไพ่ The Wheel of Fortune บ่งบอกว่าภายนอกวันนี้คุณจะแสดงออกถึงความรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่ๆ หรือโชคชะตาที่กำลังเคลื่อนไหวคุณอาจจะรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน หรือพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิตคนอื่นจะมองเห็นคุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งมองโลกในแง่ดี และอาจจะกำลังประสบกับเหตุการณ์ที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ใบที่ 2 ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจ สิ่งที่คุณเก็บไว้ ไพ่ Five of Wands ในส่วนลึกของจิตใจไพ่ Five of Wands เผยให้เห็นถึงความรู้สึกของการแข่งขันความขัดแย้ง หรือความไม่ลงรอยกันแม้ภายนอกจะดูเหมือนทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ภายในคุณอาจจะกำลังรู้สึกถึงความตึงเครียดความไม่เห็นด้วยหรือการต่อสู้ เพื่อสิ่งที่ต้องการคุณอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากผู้อื่น หรือกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ใบที่ 3 แนวโน้มของความรู้สึกในวันนี้ สิ่งที่คุณอาจจะแสดงออกมาในที่สุดไพ่ The World ไพ่ The World บ่งชี้ว่าแนวโน้มของความรู้สึกของคุณในวันนี้จะนำไปสู่ความรู้สึกถึงความสำเร็จความสมบูรณ์ และการบรรลุเป้าหมายคุณอาจจะรู้สึกถึงความพึงพอใจกับสิ่งที่ได้ทำมา และพร้อมที่จะก้าวไปสู่บทใหม่ของชีวิตคุณจะแสดงออกถึงความรู้สึกของการสิ้นสุดวงจรหนึ่ง และการเริ่มต้นสิ่งใหม่ คุณอาจจะรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับทุกสิ่งรอบตัวและความรู้สึกถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ภาพรวม โดยรวมแล้ววันนี้สำหรับคุณที่เกิดวันเสาร์ที่ 28 มีนาคม 2568 อาจจะเป็นวันที่ภายนอกดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลง และโอกาสใหม่ๆเข้ามา แต่ภายในจิตใจอาจจะมีความรู้สึกถึงความขัดแย้งหรือการแข่งขันบางอย่างอย่างไรก็ตามแนวโน้มของวันนี้บ่งชี้ว่าในที่สุดแล้วคุณจะรู้สึกถึงความสำเร็จและความสมบูรณ์ คำแนะนำเพิ่มเติม เปิดรับการเปลี่ยนแปลง ยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและมองหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ในนั้น จัดการกับความขัดแย้ง หากมีความไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นพยายามที่จะสื่อสารอย่างเปิดอกและหาทางออกร่วมกัน มุ่งสู่เป้าหมาย อย่าท้อถอยกับอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นมุ่งมั่นที่จะทำตามเป้าหมายของคุณจนสำเร็จ เฉลิมฉลองความสำเร็จ เมื่อคุณบรรลุเป้าหมายแล้ว อย่าลืมที่จะชื่นชม และเฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆ ได้ก่อนใคร